เรียบร้อยแล้วนะคะ ล้อหนาม ให้กับต้นอินทผลัม แล้วก็เอาหญ้าออกรอบต้นเนาะ ไง หมูหยอง หมูหวาน เฝ้าผึ้งกันเหรอครับ ผึ้งรังใหญ่มาก เกษตรตั้งตัวสวัสดีค่ะ สวนคัมภิรานนท์จังหวัดสระบุรีนะคะ นี่พามาชม ล้อหนามเรียบร้อยแล้วค่ะ เวลาเราเข้ามาให้ปุ๋ยทำหญ้าที่โคนต้น เราจะได้สะดวกสบายนะคะ แต่เราก็ยังต้องระวังหนามปลายใบค่ะ หนามปลายใบ ค่ะ ล้อยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ ไปค่ะ อ๋อเขา เดี๋ยวมาทำการ แต่งกิ่ง เราก็จะมาดูใบที่ไม่สมบูรณ์เราก็ตัดออกเนาะ แล้วเราก็ มาแต่งหนามเอาหนามออกไม่ไหว แหลมมาก แหลมมากเลย ทิ่มเอาแล้วปวดมาก ไป เดี๋ยวเราไปตัดแต่งกิ่งกัน เราตัดหนาม เราใช้กรรไกรนะคะ หนามมันแหลมมาก เรียบร้อย เราก็ตัดกิ่งไป นี่ เราจะทิ้งระเกะระกะไม่ได้ เพราะว่า มันแหลมมาก เดี๋ยวมันจะทิ่มเท้าทิ่มมือเราได้ ก็พอได้อย่างนี้แล้ว มันเยอะใช่ไหม เดี๋ยวเราก็ เอาเสียบไว้ โคนต้นเนาะ นี่นะคะ เราก็ไม่ได้ทิ้งที่ไหนหรอก เดี๋ยวเราก็จะเสียบไว้ที่โคนต้น เราปลายมันนะ ทิ่ม ไว้ที่โคนต้น มันก็จะได้ไม่ปักเรา นี่เรียบร้อยแล้ว เราตัดแต่งหนามเรียบร้อยแล้วนะคะ ก้านเราก็ตัดเรียบร้อยแล้ว นี่
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ชมคลิปใหม่ๆจากช่องเกษตรตั้งตัวนะครับ